ในเวลา สิบ ปีของการวิจัยนะครับจากเอกสารหลายๆฉบับ เราได้พบว่าในใบอินทนิลมันจะมีสารโคโลโซลิกนะครับที่มีสรรพคุณนะครับคล้ายๆกับอินซูลิน ซึ่งใช้ในการรักษาโรคเบาหวานได้ดีมาก จากงานวิจัยของผม ยี่สิบ กรัมใบอินทนิลจะเทียบเท่ากับอินซูลิน หกถึงเจ็ด ยูนิต ดังนั้นเมื่อเราทานจะทำให้การดูดซึมของผู้ป่วยนะครับดีเทียบเท่ากับการฉีดอินซูลินเลย โดยไม่เจ็บปวดไม่มีผลข้างเคียงใดๆ แล้วก็จะใช้ค่าใช้จ่ายน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ผมได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยโตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่น ในการนำเทคโนโลยีนาโนมาร่วมกับสารสกัดจากใบอินทนิล และก็สมุนไพรออร์แกนิกชนิดอื่นๆ เช่นบอระเพ็ดผักเชียงดา แล้วก็มะระขี้นกนะครับ จัดทำเป็นเม็ดฟู่ช่วยรักษาโรคเบาหวานตัวแรกในประเทศไทย เรียกว่า SATTOCHI ผมภูมิใจมากตั้งแต่เปิดตัวเม็ดฟู่ SATTOCHI จนถึงปัจจุบัน SATTOCHI ได้รับการชื่นชมจากผู้เชี่ยวชาญ และได้รับความคิดเห็นอย่างดีจากผู้ป่วยที่ใช้ ช่วยลดและรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน นอกจากนั้นเม็ดฟู่ SATTOCHI มาในรูปแบบของเม็ดฟู่นะครับ สามารถละลายในน้ำใช้งานง่าย ช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมได้ดีมากกว่า เก้าสิบเจ็ด เท่านะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่า และช่วยลดระยะการรักษาให้ผู้ป่วย